กระสวยมาเล
อืม
กรอบหวาน แล้วก็เก็บไว้ได้นาน
ถ้าหนูจะขอชิมมันจะน่าเกลียดไหม ถ้าหนูจะขอชิมมันจะน่าเกลียดไหม
มันไม่มีให้ชิมอ่ะ มันไม่มีให้ชิมอ่ะ
เอาเลย
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพวกผม กลุ่มกศน ท่าตะคร้อนะครับ วันนี้เราจะมาพามาดู ลูกละมุดว่าต้องปลูกยังไง นี่นะครับ ลูกละมุด พาไปดูกันเลยครับ ว่าต้องปลูกยังไง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไร่ละมุดของลุงมีนะคะ
กัน
เดี๋ยวเราไปถามลุงมีกันค่ะว่าขั้นตอนการปลูกหรือขั้นตอนการใส่ปุ๋ยเป็นยังไง
กิ่งพันธุ์นี่เริ่มต้นตั้งแต่80 บาท
แล้วลุงไปเอากิ่งมาจากไหน
สั่งคนราชบุรี เดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะแล้วแถวนครปฐมมี เนี่ยแถวนี้ก็มีไอ้
รถกิ่งพันธุ์อะหรือว่า
แถวก็เรียงโป่งนะ มีขาย การปลูกละมุด ก่อนจะปลูกเราต้องไถพรวนดินก่อนนะ2 ครั้ง เพื่อให้ดินนี่มันร่วนระบายน้ำได้ดีถ้าเราไปขุดหลุมปลูกนี่มันไม่โตหรอกมันโตแต่มันโตช้า นี่ระยะปลูก ห่าง ระหว่างต้นนี่ก็6 เมตร เลยลุงเลยเอาให้มันเท่ากันเลยให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ก็ ระหว่างแถวก็6 เมตรเหมือนกันระหว่างต้นก็6 เมตร ห่างจาก เนี่ยมัน ไร่หนึ่งก็30 กว่าต้น ในเนื้อที่1 ไร่นะเราใช้กิ่งพันธุ์เนี่ย30 กว่าต้นทีนี้ ชื่อพันธุ์ นี่มันชื่อ กระสวยมาเล ลุงชอบ รสชาติมัน กรอบหวาน แล้วก็เก็บไว้ได้นาน ครับ
นี่ กว่าจะโตที่ใช้เวลากี่ปีคะ
เนี่ย3 ปี
โอ้โห
3 ปีเราจะได้ผลแล้ว
ผล ละมุด
ละมุดเนี่ยละมุด รดน้ำ
ใช่ต้อง
ถามไปเลย
รดน้ำนี่
อยากจะทำ
ใช้สาย PE ง่ายลากไปแล้วก็ต่อขึ้นมาเดี๋ยวนี้มันมีนี่ไง
สปริงเกอร์
ต่อขึ้นเขามี3ทางมี2ทางมี90องศามีอะไร แล้ว ลุงใช้ระบบไฟฟ้า ไป กดปุ่ม ไม่ใช่คัดเอานะกดปุ่ม เสร็จแล้วมันก็ปั๊มก็ทำงานเองไม่ต้องไปกรอกน้ำไปอะไรแล้ว
เออฝึก
แล้วใส่ แล้วใส่ปุ๋ยยังไงคะ
ใส่ปุ๋ย
ก็บอกไปแล้ว
ปุ๋ยบอกเออ
ปลูกระยะแรกใส่สูตร 2500หว่านนะหว่านโดยรอบ
ลืม
ไม่ต้องไปฝังกบอะไรหว่านแล้วก็ให้น้ำ
ที่ต้องฝังไม่ออก ใส่ปุ๋ยแบบขี้แพ้ขี้งัวแบบนี้ใส่ได้ไหม
อ๋อมี
ใส่
ซื้อจากหนองลี
อืมปุ๋ยตะมด
เอามา
ไอ้ขี้วัวเนี่ยบางทีมัน ไม่ค่อยแห้ง คนเขาขายเขาจะรีบขายอะ
อืม
ถ้าหน้าฝนนี่หน้านี้ไม่ต้องไปซื้อ เพราะมันเปียกมันไม่แห้งนี่เพราะใส่เราไม่มั่นใจ เดี๋ยวเกิดมีเชื้อราอะไร ขึ้นได้อะ ก็เลยใช้ปุ๋ยของหนองลี มัน ถูกด้วย แล้วก็ผลที่เรามาใส่เนี่ยเห็นผลเลยมันต้นไม้มันโต ปุ๋ยมันมีสูตรบำรุงต้น
อืม
บำรุงต้นเริ่มปลูกเนี่ย2 ปีแรกเนี่ยเราจะใช้สูตร2577ตัวหน้าตัว N นะ 25ตัว
อืม
P ก็7 K ก็7แต่เวลาออกลูกแล้วเรา ช่วยให้ละมุดเนี่ย มันส่งอาหารหรือเพิ่มอาหารให้ ต้นมันเนี่ย ช่วยส่งมาหาผลนี่ ใช้สูตรเสมอ
อืม
15 ก็ได้ 16 ก็ได้ เพื่อจะช่วยให้ลูกนี่มันโตเร็ว
ตาฉีดด้วยเหรอไล่แมลงฉีดไหม
ก็ฉีดเดือนละครั้ง
อ๋อ
ลูกชายเขาฉีดให้แต่เวลาฉีดเขาก็เตรียมป้องกันมีปิดจมูกปิดตาอะไรเขาเต็มที่ไอ้เนี่ยมีตัวมากัดแล้วเนี่ย
อืม
ใบมันแหว่งนี่เพิ่งฉีดยาไป
ได้
ลุงก็เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง ทีนี้ปัญหา ละมุดเนี่ยมันจะมีกิ่งกระโดง กิ่งกระโดงคือกิ่งที่มันแตกออกมาแล้วมันพุ่งแซงคนอื่นเข้าไปเนี่ยแบบอันเนี้ย
อืม
กิ่งนี้มันจะไม่ออกลูก
อืมแล้วตาก็ตัดทิ้งเหรอหรือว่ายังไง
ตัดทิ้งเลย ไม่ต้องไปเสียดายมันนี่ตัดไม่ทันนี่ บอกก่อนว่าละมุดนี่อายุมันยืน
อืม
เป็นร้อยปีนะ
ค่ะ
ที่เก็บกี่ครั้ง ช่วงฤดูที่มันออกเนี่ยช่วงนี้นับถอยหลังไปประมาณ ต้นปีเนี่ย ธันวามาเขาจะละมุดนี่มันจะออกเยอะในช่วง กันยาตุลาพฤศจิกาใกล้ปีใหม่เนี่ยมันจะออกเยอะมันให้ผลเยอะ และหลังจากนั้นมันจะหยุดพอเข้าฤดูหนาวนี่มันหยุดเลยต้นไม้ทุกชนิด พอเข้าช่วงฤดูหนาวมันจะหยุดการเจริญเติบโต
อืม
นะทุกชนิดแหละ ทีนี้ว่าเก็บได้ สักกี่ปีมันตายอันนี้ ก็อยู่ที่เราการดูแลการบำรุง ละมุดนี่อายุยาวอยู่ยืน อายุมากกว่าคนนี่ เราจะเก็บได้ช่วงตุลาพฤศจิกาธันวา พอเข้าหนาวครับมันกี้บอกแล้ว
มันจะ
พืชมันหยุดการเจริญเติบโต
ร่วง เพราะมันหนาว
เพราะนั้น มันจะไม่ออกลูก ปีละรอบ
ปีละรอบ
แต่ว่ามันออกรอบหนึ่งมันก็ได้หลายเดือนก็จะย้อยมันต่างกันแค่เดือนเท่านั้นแหละ หมายถึงว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยอย่างนี้อันนี้ออกก่อน และอันนี้
ไอ้นั่นออกหลัง
ทีหลัง และพวกนี้นะหลังสุดเนี่ยพวกนี้ หลัง ในช่อเดียวกันมีหลายรุ่นเนี่ยเห็น
อืม
มีหลายรุ่นอันนี้ก่อนแล้วก็มานี่ พอมันเริ่มแก่แล้วเก็บ คือมันไม่ใช่เก็บทีเดียวหมดนะเนี่ยเพราะมีหลายรุ่นเนี่ย มันไม่ได้หมดปุ๊บเลยนะพร้อมกันนะมันก็มีทยอยไอ้พวกที่เหลือๆออกทีหลังเขาอะไรเนี่ย แต่ปริมาณมันจะลดลงเรื่อย ขนาดนี้ก็ประมาณนั่นนะไม่เกิน2 เดือนเนี่ย ถูแล้วมันออกเหลืองอมเขียวแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นสีน้ำตาล ต้องให้เป็นสีน้ำตาลนะ แล้วก็เอาไปล้างทีนี้เวลาเก็บ เราจะเห็นว่าโอ้ละมุดทำไมมันสีเดียวกันหมดนะ ดูสวยเขาย้อมสี
อืม
ไม่เป็นอันตรายเนี่ยสีอันนี้ถ้าธรรมชาติพอมันได้สุก แล้วเอาออกจากไอ้ที่ระบมนะ ประมาณวันสองวันอะ หนังมันอะ ผิวมันอะ
รอ
มันจะเหี่ยว
อืม
ถ้าเราย้อมไอ้สีเนี่ยมันไปช่วยดึงหนังให้ตึงคือควบคุมให้มันรักษาสภาพไว้ได้
นี่ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวอย่างละมุดหรือว่า
ละมุดนี่ต้องรออีกคงนะเนี่ยอันนี้ก็คง2 เดือนลูกขนาดนี้ แต่พวกนี้ก็นับไปได้ 4-5 เดือน พวกออกใหม่ๆนี่นะ เนี่ย
มีลูกใหญ่สุดที่ลุงเคยเก็บประมาณไหนคะ
1 ขีด
อือหือ
1 ขีดหมายถึงว่าโลนึงก็10 ลูก
อือหือ
แล้วลุงไปขายไม่ได้ขายค่ากำไรเกินควร
อืม
ลุงก็บางที เราลดปริมาณลง เอาเหลือ8 ขีด แล้วลุงก็ขาย20 บาท
อือหือ ขายถูกลุงขายถูกมาก
เรา แบบว่า คนที่มีตังค์น้อยก็กินได้กิน เคยไปขายครั้งหนึ่งเขาซื้อไปถุงหนึ่ง เสร็จแล้วเขากลับไปถึงบ้าน มันเหลืออีก10 กว่าถุง เขาเหมาหมดเลย
อืม
เขาบอกว่ามาอร่อย ตอนนั้น ของผมเนี่ย เขา จะเอาเยอะ ผมเก็บทิ้งก็ได้แหลก2 แหลกอะไรตอนนั้นมันไม่พร้อมกัน ผมขายที่ แยกท่าค้อนี่นะ เช้าผมก็เอาไปวางไว้ แล้วเจ้าของร้านเขามาดูให้ แล้วก็เขียนป้ายไว้ โลละเท่าไหร่ บางทีผมไปจัดร้านไปวางยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อยก็หมดแล้ว
แล้วถ้าทำเยอะๆอะมันมีแม่ค้าเอาตลอดไหม
มีแต่เขาจะนัดวัน ที่เงื่อนไขมันเป็นอย่างนี้ เขาเอาเราไปก่อน เราต้องล้างต้องย้อมสี และเก็บให้ตรงกับ สเปคที่เขาบอก คือต้องไม่อ่อน ต้องสีเป็นสีน้ำตาล ทีนี้เขาเอาไปเนี่ย
เป็นเด็กบ้าไม่เหมือน
เขาจะต้องไปคัดออกอีก เขาไปตรวจสอบบางทีลูกอ่อนนะ อ่อนนี่มันบ่มแล้วมันกินไม่อร่อยไม่หวาน ก็แล้วเขาก็จะตัดเรา เขาคัดออกอะ เสร็จแล้วเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้เรา ทีนี้เราไม่รู้อะไอ้ของเราที่เราเก็บเราว่ามันแก่ แต่ไปถึงนู่นเขาคัดอีกอะเขาคัดยังไงเราก็ไม่รู้ไง ก็เลยขายแถวนี้ดีกว่าและเราก็มีไม่มาก เขาอยากได้ตอนนี้โล30 กว่าบาท เพราะไม่มี
อืม
ของมีน้อยก็แบบนี้แหละ
แล้วเขาไปขายเท่าไหร่เขาซื้อเรา30แล้วเขาไปขาย
ก็มากกว่านั้นขาย ลูกผมอยู่ ทำงานอยู่นนทบุรี พอเขากลับมาเนี่ยเขาจะเอาไปฝากเขาเป็นหัวหน้าฝ่ายสำนักงานปลัดสาธารณสุข เขาจะเอาไปฝากลูกน้องเขา ผมก็ให้ไปเขาบอกว่าที่นู่นกิโลละ80ที่บ่มสุกนะ เพราะว่า มันขายง่าย แล้วคนกินนี่ กินแล้วเขากินครั้งเดียวเขาก็ติดใจแล้ว เพราะรสชาติหวาน
หนูถ้าหนูจะขอชิมมันจะน่าเกลียดไหมถ้าหนูจะขอชิมมันจะน่าเกลียดไหม ถ้าหนูจะขอชิมมันจะน่าเกลียดไหม
มันไม่มีให้ชิมอ่ะ มันไม่มีให้ชิมอ่ะ มันไม่น่าเกลียดหรอกเอางี้พอผมมาดูได้สัก2 โล 3 โลอะไรนะเนี่ยลูกขนาดนี้กี้ไปเจอลูกใหญ่ลูกนู่นคนนู้นเห็นนะ เดี๋ยว ติดต่อทางนู้นนะ หรือว่าบอกไปทาง
ดูก็ได้ครับ
จานนั่งเขาก็ได้
น่าลูก
เดี๋ยวจะโทรไปไอ้
โอ้นะ
เบอร์ของกศนยังมีอยู่
อยู่ครับ
ฮ
ลูกหนึ่งหาร7ก็ได้ค่ะ
ะ
ให้ลูกหนึ่งหาร7คนก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ย ไปกินยังไงหารเจ็ดนะ
<laughs>
นะ
เอาเยอะก็เกรงใจนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้เมื่อไรแล้วเดี๋ยว
เกรงใจนะลูกนะ
อาจจะ สักเดือนหนึ่งอ่ะ มัน ไม่ใช่ให้ดิบๆไปเลย มันต้องเอาสุกไปก็ต้องไปซื้อไอ้ที่เขาบ่มอ่ะ
แล้วนอกจากละมุด ลุงปลูกอะไรอีกไหมคะ
ก็นู่นมีทุเรียนแต่เพิ่งได้ปีเดียวแล้ว
ทุเรียน
เดี๋ยวอีก 2-3 ปีเดี๋ยวหนูมาหา
ก็มีละกอ 2-3 ปียังไม่ได้กิน
เหรอ
ต้อง5 ปี
อือหือ
แล้วก็มีมังคุดมีน้อยนา
เงาะ ลุงไข่เอ้ยลุงปลูกเงาะด้วยใช่ไหม
ยังไม่ได้ผล
<laughs> ยังไม่ได้
มีละมุดนี่ได้ผล
อ๋อ
คือมื้อนี้ ร้อนแค่นี้ เข้าร่มแล้ว เพราะว่า มันร้อน
อืม
ลูกเขาเตือนตลอดบอกพ่อจะอยู่ร่มนานนะ
อืม
เดี๋ยวอะไรฮิต
ฮีสโตรก
ตก
ฮิสโตก กลัว
เดี๋ยวให้แนะนำหน่อยว่าถ้าจะเริ่มต้นปลูกอ่ะ จะต้องลงทุนอะไรบ้างแล้วมันคุ้มค่าไหมและสรุป
อ๋อก็มีค่ากิ่งพันธุ์ แล้วก็ไถ พรวนดินอ่ะไถพรวนดินอ่ะ อย่างอื่นมันก็ไม่มีพวกปุ๋ยหมักปุ๋ย
รู้ว่าเป็นบ้า
คือมันปลูกง่ายมากซะจนไม่รู้จะ อะไร
มันง่ายอ่ะ
ขุดหลุมก็ใส่ไปเลยปลูกได้เลย
ก็ขุดหลุมก็ปลูกเอาไอ้ตรงที่เขามีถุงใช่ไหมแล้วมันจะมีปากถุงอะ ขุดหลุมไปแค่นั้นแหละอย่า ไปลึกเกินไป
ก็ปลูกเหมือนต้นไม้ทั่วไปอ่ะง่าย
เหมือนทั่วไปนะง่ายๆนี่ว่ามันจะรอดหรือไม่รอดอยู่น้ำก็อาหารหนอนเจาะลำต้น วิธีแก้ ไอ้ หนอนทุเรียนกับหนอนนี่มันต่างกัน ทุเรียนเขาจะกินโดยรอบ แต่หนอนละมุดนี่กินขึ้นบน
ค่ะ
อืม
คือกินตามกิน <coughs> ถ้าทุเรียนมากินรอบเลย มันตัดท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารนะ
อืม
ทุเรียนจะตาย <coughs> ละมุด มันกินแนวนี้มันจะขึ้นไป แต่ทีนี้ เวลากินเนี่ยหนอนเนี่ยตัวเนี้ย มันทิ้งร่องรอยไว้คือพูดว่าทิ้งหลักฐานไว้ มันจะขี้ออกมาแล้วขี้เข้าไปรู้นิดเดียวแล้ว
อืม
แต่เวลา มันกินแล้วมันจะคายขี้ออกมา
ฮัลโหลครับ
หล่นที่โคนต้นอ่ะเราก็จะเห็นมันจะเป็นสีเดียวกับสี
อืม
เปลือกละมุด มันจะสีน้ำตาลอ่ะ
อืม
อ้าววิธีจำกัด เราก็ใช้มีดนี่แหละมีดปลายแหลมอะไรก็ได้ เปิดแผลที่มันกินน่ะตามไปเลย มันจะสูงขนาดไหนแล้วก็ตามไปให้เจอ
อืม
หรือ เราใช้ไอ้ยาฆ่ามดฆ่าอะไรเนี่ยนะฉีดลงไปบางทีเราไม่รู้ว่า มันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างเราต้องตามไปก่อน
อืม
ตามไปจนเจอ ที่เราตามไปอีกไม่ได้แต่เรารู้อยู่ตรงนี้นะ ก็วิธีเอาไม้เอาอะไรก็ได้แย่ แล้วมาค้ำดูโอ้มีเมือก
อืม
เนี่ยใช่แล้วมันอยู่ตรงนี้ฉีดเข้าไปตาย
อืม
แต่ส่วนมากลุงนี่จะตามให้เจอ
มันมีตรงไหน
บางทีมันก็ลงล่าง
ใช่
มันไม่ขึ้นบนอย่างเดียวเราต้องตาม นั่นแหละคือศัตรูแต่พอต้นโตแล้วมันไม่กินแล้วเพราะมันหนอนมัน กัดไม่เข้าแล้วเนื้อมันแข็งแล้ว
อืม
ใช่
ถ้าอยากจะกินละมุดอ่ะให้มาติดต่อที่ไหนเบอร์โทรอะไร
มัน ช่วงนี้มันยังไม่มีจะ ออกบอกไปก่อนใช่ไหม
บอกไปก่อนเลยเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้เดี๋ยวเขาให้เขาโทรมา
086-173-1608ก็ต้อง นี่ 3-4 เดือนเนี่ยมี
ต้องโทรมาจองก่อน ต้องจองไหม
ไม่ต้องจองหรอก
ขอเดือนออกเดือนไหนออกเดือนไหน
เดือนนี้ก็เริ่มออกเดี๋ยวก็ไปขายนู่น ตุลาพฤศจิกาธันวานะ เผลอๆกันยานี่ก็มีแล้ว ก็
เข้ามาตรงไหนยังไง
เป้าหมายหมู่ 8ตำบลท่าตะคร้อ
เฮ้ย
อำเภอหนองยาป้อง
มันมีแบงค์พันอยู่ดีนะเดี๋ยวแม่จะตี
มาเข้ามาทางไหนยังไง
เดี๋ยววนหายเนี่ยแม่จะตาม
ซอยติดตลาดนัดท่าตะคร้อ
ไม่โทรหาเนี่ยเดี๋ยว
จะออกไปรับ มากินถึงสวนได้เลยไหม
ได้แต่บอกล่วงหน้า2 วันนะ
เราว่าต้องกิน
พามากินในสวนเลย
แต่ต้องบอกล่วงหน้าเพราะเราจะได้บ่มไว้ให้
ถ้าเราไม่มีก็ไม่มีเราจะเดินไปข้างนอก
คือมาเก็บ ไปล้างแล้วก็บ่ม ยอมสีไว้ให้เสร็จ
มี ยังไงก็ต้องมี
เนี่ยมาตรงนี้แหละ
เขาให้ดูตั้งแต่ข้อ2เดือน
วันนี้พวกเราสนุกมากเลยค่ะที่ได้มาชมสวนละมุด แล้วก็ได้รู้วิธีการปลูกทุกอย่างแต่เสียดายที่ไม่ได้กิน ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะ <laughs> แค่นี้ก็ได้